ช่วยเหลือภาคใต้กับโครงการ RS ประสานใจช่วยภัยใต้จ้า
งานคอนเสิร์ตการกุศลอาสยามร่วมใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
วงบลูเบอร์รี่ยันลุคของวงไม่ทำกลิ่นไอความเป็นลูกทุ่งหาย
หนิงควงจินออกงานเปิดตัวกั๊กไม่เรียกแฟนแต่พาเจอพ่อแม่แล้วนะคะ
ทั้งหมดใน108ยกล้อจ้า
โอ้โห ขอตบมือให้กับเปานะคะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะนะ สวัสดีค่ะคุณเปา คุณเปาคะสวัสดีค่ะ คุณโพสต์ซะแบบว่า สวัสดีค่ะ วันนี้คุณ
ขอทำงานนิดนึง
อะค่ะ
เร็วเข้ามาเร็วเข้ามาจ้า3 ใบ 100จ้า
เปาอันนี้คือรายการ108ยกล้อเข้าแล้ว
ฮะ เข้าแล้วใช่ไหมคะ
เข้าแล้ว
โอเคเฮียช่วยแล้วนะคะ
ช่วยเฮียขายของว่างั้น
ช่วยเฮียขายของ
อะไรเนี่ย
อันนี้
เอาอะไรมา
นี่เห็นไหมซองใส่โทรศัพท์เวลากันน้องกันน้ำเล่นตอนสงกรานต์นี่นะคะใส่ได้เยอะมากๆเลย
จะบอกว่า
พาสปอร์ตก็ใส่ได
เราอุดห้นุนเฮียเขาเรียบร้อยแล้ว แล้วจะบอกว่าถุงนี้นะ
เฮียบังคับขายทุกคนเลยอะ
ไม่พวกเราซื้อด้วยความเต็มใจ
อ๋อเหรอ
เพราะเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำสงกรานต์เราจะต้องมีถุงกันน้ำแต่จะบอกว่าไอ้ถุงเนี้ยมันจะเป็นปัญหานะเปา
3ใบร้อยอะ ทำไมอะ
คือดูแล้วเนี่ยมันแบบว่าป้องกันหนาแน่นมาก คือเรียกว่า
อ๋อ
กว่าจะรับโทรศัพท์ได้เนี่ย ฉันเชื่อว่าถ้าใช้เนี่ยมีปัญหากับแฟนแน่ๆ
อ๋อก็คือเวลาแฟนโทรมาหรือบีบีมาปุ๊บแกะออกมาด้วยความที่หนาแน่นมาก
รับไม่ทันไง อ๋อ
ทั้งป๊อกแป๊กทั้งซิปล็อกข้างใน
แล้วทั้งต้องพับลงไปอีกชั้นหนึ่งอีก
แฟนก็เลยหาว่าเธออยู่กับใครหรือเปล่า
ทำไมไม่รับโทรศัพท์ทำไมนานจังอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวต่อไปก็จะมีข่าวลงหน้าหนึ่งว่า
ว่าอะไรคะ
ซุปตาเมืองไทยหลายคนเลิกกับแฟนเหตุซองหนาแน่นเกินไป
เพราะเฮียเสริมนะ วันนี้นะคะในรายการ108ยกล้อนะคะ ก็ยังคงมีเรื่องราวข่าวบันเทิงดีๆมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ แล้วก็นี่เลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะร่วมสนุกกับเรานะคะ ก็ส่ง SMS เข้ามาได้นะคะ แล้วก็กด
จ้ะ
8 เพื่อลุ้นโทรศัพท์ BB
ได้เลย
แล้วก็ถ้าอยากบอกอะไรกับ
บีบี
รายการของเราก็พ่วงต่อท้ายมาได้นะคะ ส่งเข้ามาที่เบอร์ 4747000 นะคะ
เบอร์นี้เนี่ยลุ้นรับบีบีแล้วถ้าเบอร์ไหนคะจะลุ้นรับโซบีได้
ตุ๊ดตุ๊ด
อ๋อต้องเป็นตุ๊ดเหรอฮะ ชอบแบบตุ๊ด
ไม่เอาอกหักรักตุ๊ดอะไม่ชอบอะ
อกหักรักคุดตุ๊ดเมินเผชิญเกย์จ้ะ
ต้องว่ามันออกแนวหนีเสือป่าจระเข้นะ
คือเดี๋ยว คือชีวิตเปาเป็นอย่างนี้อกหักรักคุด
ค่ะ อืม
ตุ๊ดก็เมินทุกวันนี้ก็เผชิญกับเกย์
ค่ะ อ๋อแต่จะบอกว่าหน้าปากซอยมีตุ๊ดดักตีหัวอยู่ด้วย
อิจฉาในความสวยขอเมาท์มอยนิดนึงวันนั้นไปเดินยูเนียนมอลล์
ทำไม นิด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 อ่ะ ค่ะ
กระเทยเดินมาจ้า เป็นร้านประจำเขาคุณน้องสวัสดีค่ะเขาก็บอกกับเจ้าของร้านนู่นนี่นั่นเขาก็บอกโอ๊ยคุณพี่สวยจังเลยนะคะ
ค่ะ ชมเปา
เขาชมฉันก่อน
อ่า
โอ๊ยคุณพี่สวยจังเลยแต่มองอีกทีชะนีหน้าเหมือนกระเทยแรงจ้า
เปาก็เลยรู้สึกว่าตอนแรกฉันก็จะดีใจแหละใช่ป่ะ
คือวันนั้นเนี่ยมีความรู้สึกอยากฆ่าตุ๊ดมาก อยากฆ่ากระเทยจ้ะ
เออเนาะ
ทักกันอย่างนี้เลยอ่ะอุ้ยดูไปดูมาพี่สวยแล้วแต่ว่าพี่หน้าเหมือนหนุ่มกันชะนีหน้าเหมือนจะมีหน้าเหมือนกระเทยจ้ะพูดอย่างเงี้ย
โอ้แต่เป็นเราเราดีใจนะ
ฉันอยากเอารถยี่ห้อแบรนด์ไปเหยียบหน้าจังเลยอ่ะ
อันนี้เหยียบไม่ได้ต้องอันนี้ที่คุณ present นี่ไปเลย4ล้อแต่เอา2ล้อหน้าไปก่อน
เหรอ
<laughs> แต่พี่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ควรจะดีใจนะถ้าเขาชมว่าหน้าเหมือนกระเทยอ่ะเหมือนเกย์
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้กระเทยสวย
นั่นไง
สวยกว่าเรา
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
พึงสังวรไว้เปา <laughs>
ภูมิใจจ้ะภูมิใจ
เออภูมิใจนิดนึงนะวันนี้นะคะ
อ่ะลุ้นรับ กันแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยมีคนถามว่าพี่คะN8 ที่ได้ไปเนี่ยถามว่าตัวฐานได้ไปไหมแล้วถ้าวันนี้ถ้าใครส่ง SMS มาถามนะคะตั้งใจที่จะถามด้วยความซื่อของน้องจริงว่าพี่คะแล้วไอ้จานรองเนี่ยให้หรือเปล่า
ค่ะ จานรอง <laughs> ประมาณว่าเหมือนแบบว่าเสิร์ฟน้ำแข็งไงไม่รู้มีจานรองไม่ใช่นี่เขาเรียกว่าแท่นแท่นวางโทรศัพท์
เขาเรียกอะไรอ่ะ นี่แท่นเลยเหรอ
แท่นเรียกว่าต้องขึ้นแท่นเลยของของเรานะ
เราแจกแต่บีบีนะจ๊ะแต่โพเดียมเราไม่แจกจ้ะ
อ๋อ no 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 เดี๋ยวนี้รู้จักว่าโพดงโพเดียม
โพเดียม โพเดียมโอเคเพราะว่าพี่เจี๊ยบสอนมาดีตอนนั้นเนี่ยพี่เจี๊ยบบอกว่า
อ๋อ
รางวัลอะไรเหมาะกับเราที่สุดคือขันน้ำพานรอง มันบ้านเนาะ คือแบบสมัยยายเรามากเลยอะขันน้ำพานรองอะ
บ้าน ก็ได้แค่ทุลี <laughs> ของคุณนะ <laughs> ที่คุณเรียนรู้มาเมื่อวานนะจากสามีคุณนะ
สุนทรภู่ นี่สุนทรพี่จ้ะ
<laughs> วันนี้นะคะเราก็มีหัวข้อข่าวที่จะมาคุยกันมากมายเลยนะ
ใช่
อย่างของเปาก็จะมีในเรื่องของการกุศลนิดนึง
การกุศลนะคะวันนี้ เราจะไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอนประมาณกี่โมงนะ5
ใช่แล้ว
โมงไปถึงนู้น 5 โมงอะใครอยากจะไปเจอเรานะคะแล้วก็พิธีกร108นะคะทุกๆช่วงก็ไปได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยแล้วก็
5 โมง 5 โมงเย็นค่ะ ใช่แล้ว
วันนี้เนี่ยเปาจะไปร้องมโนราและร้องหนังตะลุง
จริงเหรอ
เรียกแขกเพื่อมาซื้อของและเอาเงินนั้นไปทำบุญอ้าว
เรียกแขกหรือไล่แขก
เรียก
เอาเรียกนะเรียกแขก
ทุกครั้งเวลาดิฉันออขึ้นมานะ
อ๋ออ๋อคืออะไร
อ่ะ
อ่ะ <laughs> ไม่เคย
ไม่เคยได้ยินใช่ไหม นี่เดี๋ยว sample นิดนึงวันนี้ถ้าใครอยากจะดูหนังตะลุงคนนะคะ
อึ้งอึ้งอย่างเงี้ยป่ะอึ้ง ท่าเยอะอะผู้หญิงคนนี้อะ
ไม่ต้องซูมทั้งตัวพี่อย่าซูมหน้าไม่จะโชว์ท่าหนังตะลุงคน นี่เป็นตัวหนัง เอาให้ตรงสิ
<laughs> อันน้องนิ่งน้องนิ่งน้องนิ่งน้องน้องนิ่งน้องนิ่งน้องนิ่งน้องนายนิ่งน้องนิ่งน้องนิ่งน้องนายนิ่งน้องนิ่ง
ตึงๆ ว้าวแล้ว รักงามแล้วบ่าวสาวเอ้ยตึงตึง โซบีไม่ช่วยเลยอ่ะ
ขำได้ ว่า
นี่คือท่าหนังกระรงวันน
คนนี้อยู่ข้างๆเราเป็นไปได้ขนาดนี้
ี้เราจะไปโชว์ที่เซ็นทรัลเวิลด์เพราะฉะนั้นใครอยากจะไป
ไปชม
ดูหนังตะลุงโคนหรือมโนราแบบสดๆเปาจะด้นโนราหรือว่าหนังลุงสดๆไปบริจาคกันจ้ะพอร้องทีนะเธอเอ้ยเงินไหลมาเทมาไหลมาเทมา
โชว์เลย จริงมาก
ใส่ในปากฉันจ้ะ อมค่ะ
แล้วก็เผาไปเลยทีเดียว
สี่คนหามสามคนแห่จ้ะ รายงานข่าวจ้า
นะคะวันนี้เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันได้เนาะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะแล้วก็ในเรื่องของงานคอนเสิร์ตการกุศลค่ะทางอาสยามนะคะก็เป็นคอนเสิร์ตที่ร่วมใจกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
นี่ก็
ช่วงนี้ก็ทำบุญกันเยอะๆศิลปินก็โอ้ยเห็นไหมบาวงบาวีศิลปินภาคใต้ก็ไปช่วยกันเยอะ
ใช่ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างที่จะแบบว่าอยากแสดงน้ำใจที่จะช่วยเหลือคือใครทำอะไรได้ก็อยากจะส่งน้ำใจตรงนั้นไปเป็นกำลังใจให้กับชาวใต้ที่เดือดร้อนอยู่เนาะ
นะคะ ถูกต้องนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยชาวใต้เนี่ยเคยช่วยศิลปินใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานี้เดือดร้อนเราก็ต้องคืน
ค่ะ ช่วยกลับให้เขานี่แหละน้ำใจคนไทยเนาะเปล่า
ถูกต้อง สุดยอด
สุดยอดเลยอะ
ใครทำบุญจะสวยเหมือนเราค่ะ
สวยเหมือนเราโอเคเห็นด้วย
รู้สึกว่าปอจะทำบุญเยอะกว่าโซบีนะ
ทำไมอะ
หน้าบาน
ได้หน้า
ทำบุญแล้วหน้าบานดิฉันชอบ
ทำบุญเอาหน้าเปล่าเปล่าทำบุญเอาหน้า
ดิฉัน ทำบุญหน้าเนาะ
<laughs> ได้มาแต่หน้า
พอสมมติว่าพระท่านสวดปุ๊บดิฉัน
<laughs>
ยึดหน้ารับบุญจ้ะ
แล้วบุญเลยเนาะ
อีกหนึ่งข่าวนั่นก็คือวงบลูเบอรี่ค่ะยันนะคะลุคของวงไม่ทำกลิ่นไอความเป็นลูกทุ่งหายเพราะบลูเบอรี่เนี่ยเขาเป็นต้นแบบว่าคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาฮิตคำว่าชิมิชิมิ
ค่ะ ค่ะ ชิมิชิมิ
อ๋อ นี่เธอตรงเข้ามาทักว่าฉันน่ารักชิมิชิมิ
ชิมิชิมิ
นี่เธอขอเบอร์เธอนั้นว่าเธออยากได้รองเท้าชิมิชิมิ
<laughs> เลิศเลิศเลิศ ชิมิ <laughs> เธออยากได้รองเท้า
เบอร์รองเท้าชิมิชิมิอยากจะไปส่งอะไรเงี้ยโอ้น่ารักและดังมากทุกเพลงออกมาแล้วดิฉันชอบเพลงนั้นมากเลยเพลงเจ้าที่แรง
นะเบอร์รองเท้า เพลงอะไรคะ
เจ้าที่แรงชอบแย่งซีนเท้าเอววีนตาเขียวปัด
เออ
ดุขาดุหึงสู้ฟัด ตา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 เต
นี่วันนี้นะคะก็เป็นมินิคอนเสิร์ตของเปาค่ะที่จะมาโชว์ในรายการของเรานะคะ
ใช่ค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ
<laughs> มากอยู่
มากอยู่ต่อไปต่อไป
นี่นะคะก็เป็นข่าวของน้องปุ๊กลุกนะปุ๊กลุกเขาก็ออกมาบอกว่าเขายันว่า เหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการเข้าใจผิดใช่ไหม
เดี๋ยวสิหนิงก่อนสิ
อ่ะฮะ
หนิงก่อนดิ
เอาเหรอเอาหนิงก่อนก็ได้อ่ะหนิงนะคะคุณหนิงปณิตาใช่ไหม ควงจินออกงานเปิดตัวนะคะกักไม่เรียกแฟน
ออกเงิน ไม่นิดนึงนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึง
แต่ว่าพาเจอแบบว่าพ่อแม่แล้ว
พ่อแม่แล้ว อันนั้นเป็นไฮไลท์ของข่าวเราทีนี้มาเข้าข่าวเต็ม
นะก็ข่าวของปุ๊กลุกอย่างที่บอกไปนะคะว่าโต้ฉาฟ้าพูดไทยไม่ชัดปุ๊กลุกยันหนูว่าเพื่อน
จ้ะ